สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ การพูดคุยในวันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ ประเด็นสำคัญ ของคำร้อง ของผู้ร้อง แล้วก็วิเคราะห์ประเด็นสำคัญ ของคำสั่งหรือคำวินิจฉัยของศาลครับ แล้วก็จะได้พูดถึงหลักฐานเชิงประจักษ์ นะ ซึ่งเกิดจากกรณี ว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ได้ปฏิบัติตามหมายขังของศาลหรือไม่ครับ นะครับโดยผมก็จะนำเอาคำร้องของผู้ร้องเนี่ยนะครับ นะเอามาพิจารณาดูว่าคำร้องนั้นมีอะไรที่เป็นประเด็นที่สำคัญสำคัญหรือเป็นประเด็นหลักครับ แล้วก็ ทำเหมือนกันครับกับการนำคำสั่งของศาลหรือคำวินิจฉัยของศาลนั้น มาพิจารณาว่า อะไรที่เป็นประเด็นหลักที่เป็นคำสั่งของศาล บ้างนะครับ เรื่องนี้ก็ยังคงเป็น กรณีที่มีการกล่าวขวัญถึงของประชาชน นะ อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นจำนวนมากมีทุกวันครับ นะฮะจนเกือบจะเรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town แล้วก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์มากครับไม่ว่าท่านที่มาให้ความรู้ให้ความเห็น นะท่านจะเป็นนักกฎหมายเป็นเอ่อ เรียกว่า ทนายความ นะเป็นกูรูผู้รู้หรือเป็นนักการเมืองที่มากด้วยประสบการณ์ ความเห็นของแต่ละท่านนั้นผมก็ตามฟังนะครับส่วนใหญ่เป็นเป็น วิดีโอหรือเป็นไลฟ์สดอะไรก็ตามแต่นะครับก็ตามฟังก็เป็นประโยชน์มากครับเพราะว่า ก็แต่ละท่านก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ก็ถือว่าเป็นความหลากหลายนะของความเห็นครับ เราก็ ศึกษา เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นครับ แล้วก็นำมาพิจารณาไตร่ตรองเก็บไว้เป็นข้อมูลที่เป็นความรู้ของเรานะครับ ในการ วิเคราะห์คราวนี้ครับ ผมก็จะพูดเฉพาะส่วนที่เป็นประเด็นหลักเท่านั้นนะครับ นะในส่วนที่เป็นองค์ประกอบอื่นๆนั้นผมคิดว่าก็สามารถที่จะ หาฟังได้ นะฮะจากสื่อนะจากโซเชียลโดยทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ เอาละครับเรามาเข้าสู่ประเด็นกันเลยนะครับ ในส่วนของ ผลการวิเคราะห์ ที่ได้มาจากคำร้องของผู้ร้องผู้ร้องก็คือท่านอดีตสสชาญชัยนะครับอิสระเสนารักษ์ ท่านเป็นอดีตสสนะครับซึ่งต่อไปนี้ผมก็จะ ใช้คำว่าผู้ร้องแทนท่านแล้วกันนะครับ จากคำร้องของผู้ร้อง ผู้ร้องขอให้ศาลดำเนินการไต่สวนและออกหมายจับ นะคุณทักษิณ นะ อดีตนายกรัฐมนตรี มาขังไว้ตามหมายศาล นะเนื่องจากว่าคุณทักษิณไม่ได้ถูกจำคุกตามคำพิพากษาและถูกส่งตัวไปพักรักษา ไว้ที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบ นี่เป็นข้อสรุป หรือเป็นประเด็นหลักที่ผมสรุปได้นะครับ ในส่วนของเอ่อข้อสรุปที่ได้จากคำสั่งศาลหรือคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยของศาลนั้นก็มีอยู่ สี่ห้า ประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ศาลเห็นว่าผู้ร้องไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้อง เพราะผู้ร้องไม่ใช่คู่ความในคดี ไม่ใช่ผู้ได้รับความเดือดร้อนและไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในคดี ประเด็นที่สอง มีความปรากฏต่อศาลว่า อาจจะมีการบังคับตามคำพิพากษาที่ไม่เป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด ประเด็นที่สาม ศาลเห็นว่าศาลมีอำนาจที่จะไต่สวนและมีคำสั่งตามที่เห็นสมควร ประเด็นที่สี่ ศาลให้สำเนาคำร้องของผู้ร้อง ให้กับโจทก์และจำเลย โจทก์ก็คือ สำนักคืออัยการสูงสุดกับปปช.จำเลยก็คือคุณทักษิณครับให้สำเนาคำร้องให้โจทก์และจำเลยทราบ แล้วก็ให้ทั้งโจทก์และจำเลยนั้น ชี้แจงต่อศาลว่า มีข้อเท็จจริงตามที่ กล่าวอ้างไว้ในคำร้องหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็ให้ แจ้ง นะครับ คำชี้แจงนั้น ต่อศาล ให้ศาลทราบครับภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่ง จากศาล ประเด็นที่ห้าครับ ศาลให้สำเนาคำร้องของผู้ร้อง ให้กับผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ให้กับอธิบดีกรมราชทัณฑ์และให้กับแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อให้ทั้งสามท่านเนี่ยทราบ แล้วก็ขอให้ทั้งสามท่านนั้นชี้แจงว่าได้มีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง กับการบังคับโทษจำคุกแก่จำเลยให้เป็นไปตามหมายจำคุกของศาลเมื่อคดีถึงที่สุดหรือไม่อย่างไรครับ โดย ขอให้แจ้งศาลทราบ พร้อมแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งศาล เช่นเดียวกัน นี่คือห้าประเด็นที่ผมสรุป ได้จากคำสั่งหรือคำวินิจฉัยของศาลนะครับ ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ เป็นข้อเท็จจริงนะครับ คุณทักษิณนั้นถูกศาลตัดสินจำคุกแปดปี ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเจ็ดปีเหลือโทษจำคุกหนึ่งปี เมื่อคุณทักษิณเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ได้เดินทางไปรายงานตัวที่ศาลนะครับ ก็คือศาลอาญานะครับ แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั่นแหละครับที่สนามหลวงเนี่ยนะครับไปรายงานตัวไปรายงานตัวต่อศาลก่อนหลังจากรายงานตัวต่อศาลแล้วก็เดินทางไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อรับโทษจำคุกตามหมายขังของศาลเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ ย้ำนะครับนะ รับโทษนั้นนะหมายขังนั้นหมายขังขังหนึ่งปี ให้ขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ ดังนั้นนะ ท่านผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ อธิบดีกรมราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจก็ต้องชี้แจงครับ พร้อมแสดงหลักฐาน ที่เกี่ยวข้องว่า ได้มีการบังคับโทษจำคุกจำเลยไว้เป็นเวลาหนึ่งปีเอาไว้ที่ไหนครับก็ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพตามหมายขังของศาลเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วหรือไม่ อันนี้ก็ต้องชี้แจงนะครับว่าได้ได้ได้ทำไหม นะคือได้ขังคุณทักษิณไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจริงไหม นะครับแต่ว่า เมื่อมันมีความมันมีหลักฐานเชิงประจักษ์นะที่วิญญูชนหรือประชาชนคนไทยเห็นได้ทั้งประเทศนะก็คือ ทุกคนต่างเห็นว่าคุณทักษิณนั้น ไม่ได้ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเลยแม้แต่คืนเดียวนะครับ นะ นะไม่เพียงไม่ได้ถูกจำคุกไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเลยแม้แต่เพียงคืนเดียวเท่านั้นทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ยังได้ส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอย่างยาวนานครับนานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ยันกันแล้วนะครับกรณีจึงไม่ได้เป็นไปตามหมายจำคุกของศาลเมื่อคดีถึงที่สุดครับเห็นไหมครับนะ หมายจำคุกนั้นให้จำคุกหนึ่งปีไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่ เรือนจำพิเศษนั้นส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจมันก็ไม่ได้จำคุกไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นดังนี้นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของใครครับของผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะเป็นหน้าที่ของท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์และหน้าที่ของแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจครับที่จะต้องชี้แจงแล้วก็แสดงหลักฐาน นะฮะ ไปให้ศาลทราบ ว่าการส่งตัวคุณทักษิณไปไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะนั้นมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อยู่ตรงนี้แหละครับ ชอบด้วยกฎหมายไหมนะครับ ซึ่ง นะก็ต้องชี้แจงถ้ามีหลักฐานก็ต้องส่งหลักฐานไปภายในสามสิบวันตามที่ผมพูดมานะครับ เอ่อ เรื่องนี้ถ้าศาลในที่สุดนะหลังจากศาลได้รับคำชี้แจงแล้วหรือไต่สวนต่างๆแล้วศาลเห็นชอบกับการส่งตัวคุณทักษิณไปไว้ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านั้นถูกไหมครับแต่ถ้าศาลไม่เห็นชอบ นะไม่เห็นชอบจะไม่เห็นชอบด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ศาลก็ท่านก็ว่าไปตามหลักนะการพิจารณาคดีของท่านนะครับถ้าศาลไม่เห็นชอบศาลก็จะมีคำสั่ง ตามที่เห็นสมควรครับเพราะศาลท่านพูดอย่างท่านใช้ภาษานี้นะ นะถ้าศาลท่านไม่เห็นชอบเนี่ยนะครับศาลก็จะมีคำสั่งตามที่เห็นสมควรกับใครครับกับคุณทักษิณ นะ ต่อผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจครับถ้าศาลท่านไม่เห็นชอบนะส่วนจะมีคำสั่งตามสมควรยังไงเนี่ยเราก็คง ไปพูดแทนศาลไม่ได้ครับ ก็วิเคราะห์ได้ครับวิพากษ์วิจารณ์ได้เช่นคุณทักษิณเนี่ยนะซึ่งศาลสั่งจำคุกหนึ่งปีแต่ไม่ได้ถูกจำคุกนั้นก็อาจจะถูกสั่งให้จำคุกก็ได้ นะครับหรือผบ.เรือนจำ นะอธิบดีกรมราชทัณฑ์แพทย์ใหญ่นะซึ่งเกี่ยวข้อง ก็ศาลท่านก็อาจจะมีคำสั่งตามที่เห็นสมควรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพราะทั้งสามท่านนี้เป็นข้าราชการนะครับ นะก็มีกฎหมายบังคับไว้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ถ้าศาลถ้าศาลเห็นชอบกับการดำเนินกับการกระทำของผบ.เรือนจำนะกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์และแพทย์ใหญ่ตามที่ชี้แจงและแสดงหลักฐานไปยังศาลเนี่ยมันจบตามนั้นถูกไหม นะครับแต่ถ้าศาลไม่เห็นชอบเนี่ยครับหลังจากที่ศาลมีคำสั่งตามสมควร แก่คุณทักษิณแก่ผบ.เรือนจำแก่อธิบดีกรมราชทัณฑ์แก่แพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจแล้วเนี่ยมันก็จะมีอาจจะนะครับอาจจะมี after shock ตามมาครับเพราะว่าที่ผมเรียนว่าทั้งสามท่านนั้นเป็นข้าราชการไง นะเพราะฉะนั้นถ้าศาลสั่งว่าไม่ การกระทำของท่านไม่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมันก็จะมี อาจจะมีคนไปร้องต่อว่าท่านท่านไม่ปฏิบัติตามอะไรครับ กฎระเบียบของราชการถูกไหมครับ ละเลยการปฏิบัติหน้าที่อะครับดูเหมือนจะเป็นมาตรากฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหรือยังไงเนี่ยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็อาจจะ กระทบไปถึง นายกแพทองธารด้วย เพราะว่ามีคนไป ร้องไว้ที่นายกแพทองธารด้วยว่าขอให้ดำเนินการในเรื่องนี้ ที่ผมทราบมานะครับ หรืออาจจะกระทบไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยก็ได้เพราะท่านก็เป็นผู้บัญชาสูงสุดที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความยุติธรรม ส่วนจะไปถึงหรือไม่อย่างไรส่วนศาลจะมี ความความเห็นหรือมีคำตัดสินออกมาเป็นอย่างไรนั้นเราคงต้องรอครับ นะรอว่า ศาลจะมี การไต่สวนและมีคำวินิจฉัยและมีคำสั่งอย่างไรครับนัดแรกก็คือวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ นัดแรกจะจบลงหรือไม่ นะกูรูหรือท่านผู้รู้หลายคนก็บอกว่ามีความเสี่ยงสูงต่อคุณทักษิณ ถ้าคุณทักษิณไปศาลในนัดแรก นะครับถ้าศาลสั่ง ไม่เห็นชอบหรือว่าเห็นว่าการกระทำของทางเรือนจำนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย คุณทักษิณอาจจะถูกจับกุมแล้วก็ส่งตัวเข้าห้องขังทันทีเลยก็ได้ นะนี่คือความเห็นของกูรูของผู้รู้ของนักกฎหมายหลายท่านนะครับแต่ก็มีข่าวผมไม่ทราบว่านะ ใครเป็นคนให้ข่าวนะครับแต่มันมีข่าวว่าดูเหมือนว่าคุณทักษิณจะ ออกมา ให้ความเห็นว่า คุณทักษิณไม่ได้ให้เองนะครับแต่ว่าให้คนอื่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ ว่าวันที่สิบสามเดือนมิถุนายนนั้นคุณทักษิณจะไม่ไปศาล อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับผมไม่ได้ฟังด้วยหูตัวเองครับแต่มันเป็นข่าวและผมก็ไม่ได้เข้าไปฟังข่าวนั้นด้วยครับแต่ว่าได้ยินแต่หัวข้อข่าวว่าเอ่อเป็นแบบนี้ครับ แต่ไปหรือไม่ไปนั้นก็ต้องมีเหตุผล ที่สำคัญและจำเป็นครับเพราะศาลสั่งนัดพร้อมแล้ว นะที่จะไต่สวนวันที่สิบสามครับถ้าไม่ไปก็ต้องมีเหตุผลที่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าศาลจะใช้เวลาในการไต่สวนเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนจะจบลงในวันที่สิบสามมิถุนายนหรือ จะ ยังไต่สวนไม่เสร็จนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ดุลพินิจของศาลแหละครับเราที่เป็นประชาชนก็ตามเรื่องนี้ครับแต่ว่าที่ผม ยินดีเป็นอย่างยิ่งก็คือหมายความว่าเรื่องนี้มันจะได้จบสักทีหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะเรื่องนั้นมันความจริงมันมันน่าจะจบตั้งแต่ เรื่องออกจากมือของกสมนะไปสู่ปปชแล้วนะครับนะ นะซึ่งถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆนั้นมันก็ควรจะจบตั้งแต่นั้นแล้ว นะเพียงแต่ส่งหลักฐานที่ปปชต้องการไปนะครับถ้ามันไม่จริงมันก็มีหลักฐานถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเวชระเบียนหรือวินวิดีโอหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ก็ส่งไปมันก็จบตั้งแต่นั้นแล้วครับแต่ว่ามันไม่จบที่นั่น นะมันก็เลยลุกลามไปนะทำให้แพทยสภาเดือดร้อนด้วยนะฮะต้องตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนเรื่องนี้จนบัดนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะแถลง ผลการไต่สวนได้นะสังคมเขาก็มองไงครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าครับมันมีการแทรกแซงต่อใครหรือเปล่าที่ทำให้เรื่องนี้มันช้าไป มันก็ขยายไปเลยครับมันไม่จบไงครับ นะเรื่องนี้ก็ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะให้สังคมให้คนไทยเขาเข้าใจอย่างไรล่ะครับ จะให้เข้าใจว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นไป อย่างถูกต้องตามกระบวนการทางกฎหมายหรือไม่ครับผมว่ามันคือคือคือประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้กินหญ้านะครับ เขาก็ทานข้าวด้วยกันทุกคนแหละครับนะเขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์นะหรือเอ่อเรียกว่า จับ จับต้นสายปลายเหตุได้ครับอย่าคือมันหลอกกันไม่ได้นะครับเอาละครับนะฮะก็พูดกันสั้นๆแค่นี้ครับสาระที่ผมต้องการจะพูดนั้นก็มีเท่าที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบไปเมื่อครู่นี้แหละครับตรงนี้ก็เป็นการขยายความเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับเอาละครับแค่นี้นะครับสำหรับการพูดคุยในวันนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ